สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เราเจอกันตรงนี้เป็นประจำครับ ทางเพจของ 3plus New ชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook ครับ วันนี้เราเริ่มกันที่เรื่องของ Asian Games ในเจาะ Asian Games กับบิ๊กจ๊ะเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ครับทัพนักกีฬาของไทยเรายังไม่สามารถคว้าเหรียญทองเพิ่มได้ ยังหยุดอยู่ที่ 6 ทองจากช่วงค่ำของ 2 วันก่อน พอมาวันนี้ครับ ทัพนักกีฬาของไทยเราก็ได้เหรียญทองเพิ่มอีก 2 ทองจากตะกร้อทั้งทีมชุดหญิงและทีมชุดชายนะครับโดยทีมชุดชายเนี่ยลงแข่งขันเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ครับบ่าย 2 ที่ผ่านมานะครับทีมไทยเราเจอกับคู่ปรับตลอดกาลในวงการตะกร้ออย่างมาเลเซีย ในคู่แรกนะครับทีมเอสุทธิพงษ์คำจันทร์วิชาญเต็มโคตรและพิเชษฐ์พันแสนครับทำผลงานยอดเยี่ยมโดยเฉพาะลูกเสิร์ฟของสุทธิพงษ์ที่ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับไทยเราเอาชนะไป 2 เซตรวด 21-15 และ 21-14 ขึ้นนำก่อน 1-0 ทีมครับก่อนที่คู่ที่ 2 ทีม B ครับภัทรพงษ์ยุพดีศิริวัฒน์สาขาและวรายุทธจันทเสนาก็เล่นได้อย่างเหนือชั้นทั้งลูกเสิร์ฟการบล็อกและจังหวะฟาดเรียกว่าครบเครื่องครับดีกว่ามาเลเซียทั้งหมดก็ชนะไปอย่างไม่ยากเย็น 2 เซตรวดอีกเหมือนกัน 21-13 และ 21-18 ทำให้ตะกร้อทีมชุดชายคว้าแชมป์เอเชียนเกมส์เป็นสมัยที่ 7 ติดต่อกันแบบไม่เสียเซตเลยด้วยครับในครั้งนี้ส่วนทีมชุดหญิงก็ได้เหรียญทองไปก่อนทีมชุดชายแล้วนะครับทีมชุดหญิงเนี่ยเอาชนะเกาหลีใต้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 2-0 ทีมเช่นกันแล้วก็ส่งผลทำให้ทีมหญิงของไทยเราที่ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอเกาหลีใต้ในรอบชิงมาแล้วเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับปี 2014 ที่อินชอนครั้งนั้นเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพเองแต่ไทยเราก็ชนะได้และครั้งนี้ก็เอาชนะเกาหลีใต้ได้เหมือนเดิมส่งผลให้ทีมตะกร้อทีมชุดหญิงได้แชมป์เป็นสมัยที่ 6 แล้วก็เป็นสมัยที่ 4 ติดต่อกันด้วย หลังจากที่ตะกร้อได้ 2 เหรียญทองตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในวันนี้อยู่แล้วนะครับ บิ๊กต้อมคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยและนายกสมาคมกีฬาเซปักตะกร้อแห่งประเทศไทยโดยตรงเลยครับได้พูดถึงกระแสข่าวที่ว่าโค้ชและผู้จัดการทีมหักเงินรางวัลนักกีฬาอย่างไม่เป็นธรรมมีข่าวออกมาในช่วงนี้นะครับโดยบอกว่าเท่าที่ทราบเป็นเรื่องเก่ามานานมากแล้วครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานซึ่งถ้ามีการหักจริงทำอย่างนั้นจริงต้องทำอย่างโปร่งใส ว่ามีหลักฐานว่าเอาไปทำอะไรด้วยส่วนเงินรางวัลในครั้งนี้ครับนักกีฬาจะได้เต็มจำนวนหรือไม่คุณธนาบอกว่าถ้าถามตนตอนนี้นักกีฬาก็ควรจะได้รับเงินตามที่รัฐบาลและกองทุนตั้งเอาไว้นะครับไปฟังเสียงของคุณธนากันครับ
ก็จะพยายามนะครับแล้ว ก็คงจะต้องขอพูดคุยกับ ชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่ด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ผมยังมั่นใจว่าผมจะแก้ไขปัญหาให้โปร่งใสมากที่สุดเลยครับ ก็ถ้าจะถามผมตอนนี้นะครับนักกีฬาก็น่าจะได้ตามที่ทางรัฐบาลหรือว่าทางกองทุนให้ไว้ครับ
ด้านมวยสากลสมัครเล่นวันนี้ครับเป็นรอบ 16 คนสุดท้าย เราให้ดูที่รุ่น 57 กิโลกรัมหญิงครับจูนพรทิพย์บัวป่านักชกสาววัย 22 ปีจากอุดรธานีอาศัยเชิงชกที่เหนือกว่าครับตอนเอาชนะซานดรากาล่าทาพาจากเนปาลไปอย่างไม่ยากเย็น 5-0 เสียงครับโดยได้คะแนน 30-26 ทั้ง 5 เสียงก็เรียกว่าชนะขาดเลยทีเดียวพรทิพย์ก็ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายเตรียมไปพบกับหลินยู่ติ่งจากไต้หวัน ส่วนในรุ่น 50 กิโลกรัมหญิงครับจุฑามาศรักสัตว์ตอนนี้กำลังขึ้นเวที กำลังจะขึ้นเวทีตอนนี้นะครับตามโปรแกรมก็คือ 6 โมงเนี่ยนะครับพบกับรูฮัฟโซ ฮักนาซารวาจากทาจิกิสถานครับก็หวังว่าจุฑามาศจะชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปได้อีกคนนะครับ ขณะที่รุ่น 80 กิโลกรัมชายครับทางฝ่ายชายนี่วีรพลจงจอหอครับจะพบกับอิเซอาราโมโตะนักชกญี่ปุ่นในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาของประเทศไทยเรานะครับ จากมวยสากลนะครับเราไปกันในส่วนของกรีฑาเนี่ยวันนี้เปิดสนามเป็นวันแรกนะครับมีการชิงกัน 7 เหรียญทองเจ้าภาพจีนครับก็เรียกว่าเหมา 2 เหรียญทองแรกของกรีฑาจากเดินทน 20 กิโลเมตรเรียกว่าทั้งชายและหญิงครับได้เหรียญทองไปเจ้าภาพแต่ไฮไลท์ของกรีฑาแน่นอนครับเป็นช่วงค่ำของวันนี้นะครับก็คือการชิงเจ้าลมกรด 100 เมตรชายแต่เป็นรอบคัดเลือกมีลมกรดไทยลงสนาม 2 คนครับต้าสรอัดดาบบังในฮีทที่ 1 และบิวภูริพลบุญสอนในฮีทที่ 4 จากทั้งหมด 5 ฮีทสำหรับสถิติดีที่สุดของบิวคือ 10.09 วินาทีในการแข่งขันกรีฑาเยาวชนโลกที่คาลีประเทศโคลอมเบียเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อค่ำวานนี้ครับได้แจ้งต่อสื่อว่าคีรินตันติเวชต้องถอนตัวจากการแข่งขันในรายการวิ่ง 10,000 เมตรชายซึ่งกำหนดแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หน้าแข้งแต่คีรินเนี่ยจะยังลงแข่งขันในรายการ 5,000 เมตรชายในวันพุธที่ 4 ตุลาคมกลางสัปดาห์หน้าซึ่งทางสมาคมกรีฑาคาดว่าอาการเจ็บของคีรินน่าจะหายทันลงสนามนะครับคีรินก็เป็นนักวิ่งที่ถ้าฟิตสมบูรณ์เนี่ยก็เรียกว่าฝากความหวังลุ้นความสำเร็จได้เลยนะครับแต่ก็มักจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในแต่ละรายการอยู่เรื่อยนะครับนี่ก็โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ในส่วนของกีฬารักบี้ครับในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ชวดเหรียญรางวัลนะครับแล้วก็ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยโดยเฉพาะทีมหญิงเนี่ยเราเข้าชิงอันดับ 3 แล้วก็อกหักแพ้ฮ่องกงไปอย่างชนิดที่เรียกว่าค้านสายตา 5-7 จุดเมื่อวานนี้ครับบิ๊กต้นพันตำรวจโทกุลทนประจบเหมาะนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาแถลงแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอยุติบทบาทการเป็นนายกสมาคมกีฬารักบี้เนื่องจากผลงานในเอเชียนเกมส์ไม่เป็นไปตามเป้าหมายคือนายกสมาคมรักบี้บอกว่าจะต้อง คิดว่าน่าจะได้เหรียญรางวัลกลับมานะครับโดยทีมรักบี้หญิง 7 คนทีมชาติไทยแพ้ฮ่องกงอย่างที่บอกนะครับ5-7 จุดในรอบชิงเหรียญทองแดงนอกจากนี้ครับยังมีปัญหาเรื่องการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่นที่ลงทำหน้าที่ในเกมดังกล่าวเกิดความผิดพลาดซึ่งทำให้ทีมรักบี้ของไทยเราเนี่ยได้ทำการประท้วงแต่ก็ถูกเพิกเฉยจากฝ่ายจัดการแข่งขันจนส่งผลให้ทีมสาวไทยเราแพ้ฮ่องกงไปอย่างน่ากังขาครับพันตำรวจโทกุลโทนกล่าวว่าเหตุที่ตนลาออกจากการเป็นนายกสมาคมก็เพื่อต้องการไปประท้วงในสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมรักบี้หญิงของไทยเราเพราะไม่ใช่เพียงแค่เกมรอบชิงเหรียญทองแดงในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้เท่านั้นครับแต่เพราะมีอีกหลายเกมก่อนหน้านี้ที่ทีมไทยก็ถูกกรรมการผู้ตัดสินตัดสินแบบค้านสายตามาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดรู้สึกเสียใจมากที่ตัวเองเป็นนายกสมาคมแต่ไม่สามารถช่วยเหลือหรือปกป้องนักกีฬาได้เลย แม้กระทั่งใช้ตำแหน่งที่ปรึกษาประธานสหพันธ์รักบี้แห่งเอเชีย ลงไปขอตรวจสอบความถูกต้องก็ยังโดนปฏิเสธกลับมาอย่างไม่ให้เกียรติกันนอกจากนั้นครับบิ๊กต้นยังได้เซ็นหนังสือลาออกจากการเป็นที่ปรึกษาประธานสหพันธ์รักบี้แห่งเอเชียด้วยเพราะต้องการที่จะ ทำเรื่องประท้วงโดยส่วนตัวครับไปยังเอเชียรักบี้และเวิลด์รักบี้ให้รับทราบเรื่องราวที่ไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับทีมรักบี้ไทย ในการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ส่วนเรื่องการจะสานความสัมพันธ์ใหม่กับเอเชียรักบี้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับนายกสมาคมรักบี้คนใหม่ด้วยนะครับ หลายๆคนก็บอกว่านี่แหละครับลูกผู้ชายตัวจริงเป็นการแสดงสปิริตเพราะว่ารับปากไว้นะครับว่าไม่ได้เหรียญรางวัลกลับมาเนี่ยจะแสดงความรับผิดชอบแล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งอันนั้นก็คือเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อที่จะ เอาตัวเองเนี่ยไปต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับทีมรักบี้ของไทยโดยที่ไม่ต้องมีตำแหน่งนายกสมาคมรักบี้แล้วก็ประธาน เป็นที่ปรึกษาของประธานสหพันธ์รักบี้เอเชียค้ำอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนายก ต้นนะครับให้ไปไฟท์เพื่อวงการรักบี้ของไทยเราแต่ก็แน่นอนครับเรื่องนี้ตัวของนายกต้นเองก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจโดยส่วนตัวของตนเองกับการ ดูแล สมาคมกีฬารักบี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมาคมกีฬาอื่นถามว่าทำไมนายกต้องพูดมาอย่างนั้นนะครับก็เป็นเพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยพอมีข่าวนี้ออกมาก็ทำให้มีหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์กันมากมาย แล้วก็มากมายเลยนะครับคอมเมนต์โยงเรียกว่าไปพาดพิงกับอีกหนึ่งสมาคมคือสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับบางคนบอกเนี่ยสมาคมรักบี้เขานายกก็ยังแสดงสปิริตลาออกทำไมนายกสมาคมฟุตบอลยังอยู่เฉยๆอะไรๆทำนองนั้นนะครับก็เลยมีเรียกว่าคอมเมนต์อย่างนี้ตามมามากมายทีเดียวนายกรักบี้ก็เลยบอกว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสมาคมอื่นๆนะครับอันนี้ก็คือตนเองกับ สมาคมรักบี้โดยตรงเท่านั้นส่วนสมาคมอื่นๆก็จะ ทำอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของแต่ละสมาคมนะครับคราวนี้พูดถึงฟุตบอลแล้วเราไปที่ฟุตบอลต่างประเทศกันนะครับโอลิมปิกมาร์กเซยครับเปิดตัวกุนซือคนใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับต้องบอกว่าเป็นยอดกุนซือเลยนะครับซีนาดินซีดานที่เคยสร้างความสำเร็จ เปิดตัวเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเจนาโร กัตตูโซอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าซีนาดีนซีดานเนี่ยจะเปิดตัวเป็นกุนซือของโอลิมปิกมาร์เซย์คนใหม่แต่สุดท้ายแล้วมีการพลิกโผในนาทีสุดท้ายเป็นเจนาโร กัตตูโซอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีนะครับโดยกัตตูโซกุนซือวัย 45 ปีเข้าไปคุมโอลิมปิกมาร์เซย์หรือเรียกสั้นๆว่า OM เนี่ยนะครับแทนที่ของมาเซลิโนกุนซือชาวสเปนที่อำลาทีม
No, ma il problema è che
หลังจากผลงานช่วงต้นฤดูกาลไม่ดีครับเก็บไปได้
sono totalmente diverso. Il Gattuso giocatore e il Gattuso allenatore sono due robe totalmente diverse.
เพียงแค่ 9 คะแนนจาก 6 นัดแรกจากการชนะเพียง แค่ 2 นัดเสมอ 3 และแพ้ไป 1 เกมอยู่อันดับ
Mi piace un calcio,
8 ของตารางกัต
se oggi
ตูโซเปิดเผยว่าเขา
c'è un Gattuso in squadra non lo so se gioca, al di là delle battute, ma perché
รอคอย ที่จะ ได้เริ่ม งานกับต้นสังกัดใหม่และ รอที่จะรับมือกับความ
vedo il calcio in maniera totalmente diversa, sono un allenatore che
ท้าทายที่เกิด ขึ้นโดยกัตตูโซเซ็นสัญญากับมาร์เซย์1 ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีแต่กัตตูโซบอกว่าตัวเขาจะได้ขยายสัญญาเพิ่มก็ต่อเมื่อพาทีมจบ top four เท่านั้นซึ่งถ้าทำไม่ได้ตัวเขาก็จะต้องกลับบ้าน แต่ก่อนตอนเป็นนักเตะของทีมชาติอิตาลีและเอซีมิลานนี่ได้รับฉายาว่าไอ้รถถังคันเล็กนะครับเพราะว่ารูปร่างของเขาก็อย่างที่เห็นนะครับเตี้ยตันแต่เล่นบอลดุเหลือเกินครับในสไตล์ hard man ตัวจริงเลยสำหรับกัตตูโซ่ สำหรับกัตตูโซ่เนี่ยถ้าในบทบาทของการเป็นกุนซือนะครับผ่านงานการคุมทีมมาแล้วมากกว่า 1 ทศวรรษทั้งการคุมทีมอิตาลีอย่างปิซ่าเอซีมิลานที่เขาเคยเล่นอยู่แล้วก็นาโปลีส่วนทีมล่าสุดก็คือบาเลนเซียครับไอ้ค้างคาวของสเปนแต่เขาก็ถูกปลดจากตำแหน่งหลังจากคุมทีมได้เพียงแค่ 7 เดือนเท่านั้นโดยงานแรกของกัตตูโซ่คือการพามาร์เซย์บุกไปเยือนโมนาโกในวันอาทิตย์นี้และก็อย่างที่บอกนะครับมีข่าวออกมาทางสื่อต่างประเทศว่าตอนแรกเนี่ยซินดินซีดานเนี่ยเตรียมที่จะมานั่งเป็นกุนซือคนใหม่ของทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์แต่อาจจะมีข่าวพ่วงว่าจะต้องเป็น เรียกว่ากลุ่มทุนจากอาหรับที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับแล้วก็จะทำให้ซินดินซีดานเนี่ยได้รับเงิน ค่าเหนื่อยในการคุมทีมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสถิติใหม่เป็นเรียกว่า มากอย่างไม่น่าเชื่อนะครับแต่สุดท้ายก็อาจจะไม่ลงตัวตรงนั้นในส่วนของการซื้อขายการเทคโอเวอร์สโมสรนะครับก็เลยสุดท้ายเป็นกัตตูโซ่ที่มาเป็นเจ้านายใหญ่คนใหม่ของมาร์เซย์ไปแทน ในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับใน สุดสัปดาห์นี้โดยเฉพาะในวันเสาร์พรุ่งนี้มีเตะกัน 8 คู่เลยนะครับแล้วก็ไปเตะวันอาทิตย์กับคืนวันจันทร์อีกคืนละคู่ครับคู่แรกของวันพรุ่งนี้เริ่ม 6:30 นบ้านเราก็เที่ยงครึ่งเที่ยงอังกฤษนะครับแอสตันวิลล่ากับไบรตันครับ2ทีมที่อกหักตกรอบ 3 คาราบาวคัพหรือลีกคัพในช่วงกลางสัปดาห์นะครับจะเจอกันที่บ้านของ วิลล่าจากนั้นในช่วง3ทุ่มมีเตะพร้อมกัน 6 คู่เลยทีเดียวครับบอร์นมัธพบอาร์เซนอลเอเวอร์ตันพบลูตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเจอกับคริสตัลพาเลสแล้วก็ชนะพาเลสไปเมื่อคืนวันอังคารในคาราบาวคัพรอบ 3-3 ประตูต่อ 0นะครับก็ต้องมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็เล่นกันในโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนเดิมนิวคาสเซิลทีมที่เพิ่งจะเขี่ยแมนซิตี้ตกรอบ 3 คาราบาวคัพไปเมื่อคืนวันพุธแล้วก็จะต้องเข้าไปเจอกับแมนเต็ดในรอบ 4 ของคาราบาวคัพนะครับก็เป็นการรีแมตช์คู่ชิงของคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็จะเจอกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ส เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวูฟพบกับแมนซิตี้ส่วนคู่สุดท้าย 5 ทุ่มครึ่งก็เรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับลิเวอร์พูลครับฤดูกาลที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลก็ชนะสเปอร์ได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนบุกไปชนะที่บ้านสเปอร์ในครึ่งฤดูกาลแรก 2-1 ครึ่งฤดูกาลหลังที่แอนฟิลด์เนี่ยหลายคนอาจจะลืมไปแล้วบางคนจะพอจำได้นะครับเกมนั้นโอ้โหดราม่าสุดๆครับ5นาทีแรกลิเวอร์พูลนำ 2-0 15 นาทีแรกนำ 3-0 หลังจากนั้นสเปอร์ตีไข่แตกได้ในท้ายครึ่งแรกครึ่งหลังเหลือ10กว่านาทีมาไล่เป็น2ประตูต่อ3ทดเวลา90บวก3สเปอร์ตีเสมอเป็น 3-3 ใครๆคิดว่าโอ้โหลิเวอร์พูลนำ 3-0 ตั้งแต่15นาทีแรกคงจะแบบอกหักและอย่างเหลือเชื่อนะครับแต่กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลมาได้ประตูชัยในนาที 90 บวก 4 แล้วก็เฉือนชนะสเปอร์ในแอนฟิลด์ไปอย่างสุดมันเมื่อ 30 เมษายนกำลังจะเข้าโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลที่แล้วแน่นอนเจอกันพรุ่งนี้มันอีกเหมือนเดิมเพราะว่าต้องไม่ลืมว่า2ทีมนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสเปอร์หลังจากเกมล่าสุดเนี่ยเสมออาร์เซนอลได้ก็ทำให้พวกเขาชนะ 4 เสมอ 2 จาก 6 นัดแรกลิเวอร์พูลหลังจากเสมอเชลซีในนัดเปิดฤดูกาลหลังจากนั้นชนะมา 5 นัดรวดในพรีเมียร์ลีกนะครับก็โอ้โหมันไม่รู้ว่าผลจะออกอย่างไรน่าจะสนุกแน่นอนครับมาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬาอื่นๆในประเทศไทยของเรานะครับเมื่อสักครู่ได้พูดถึงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วนะครับวันนี้ครับพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานแถลงข่าวครบรอบ1ปีโครงการ Grow Together โดยพลตำรวจเอกสมยศกล่าวว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ1ปีครับที่สมาคมได้ร่วมมือกับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติในการวางรากฐานของฟุตบอลไทยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญลำดับต้นๆที่สมาคมยุคนี้ให้ความสำคัญโดยตลอดระยะเวลาเกือบ8ปีที่ผ่านมาสมาคมเองได้วางรากฐานไว้ครอบคลุมในทุกมิติเพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปที่จะเข้ามาสามารถต่อยอดพัฒนาฟุตบอลไทยก้าวสู่ระดับมาตรฐานสากลต่อไปได้ทันทีสำหรับโครงการ Grow Together คือหลักสูตรการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนทั้งประเทศตั้งแต่ต้นจนจบทั้งนักเตะโค้ชบุคลากรผู้ปกครองตลอดจนหน่วยงานครอบคลุมทุกองคาพยพที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลของไทยครับ ยังอยู่ที่เรื่องของฟุตบอลนะครับแต่ระดับเยาวชนครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด กรุงเทพมหานครร่วมกับกรุงเทพมหานครเตรียมเปิดศึกฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปี รายการ BMA U17 Invitation Super Cup 2023 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมทุนการศึกษารวม 300,000 บาทแข่งขันระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 1 ธันวาคมปลายปีนี้ครับที่สนามกีฬาศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงปีนี้มี 12 ทีมเข้าร่วมรับฝีเท้ากันครับ ปิดท้ายที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเรียกสั้นๆเป็นที่รู้จักกันคือสสส.เปิดตัวคู่มือจัดประชุมรูปแบบใหม่ Workshop ก็ เรียกว่าเป็นการเดินประชุมเพื่อส่งเสริมสุขภาพเดินไปประชุมไปได้สุขภาพนะครับซึ่งจะแนะนำเคล็ดลับให้ทุกองค์กรนำไปใช้ครับพร้อมแนะนำสวนสาธารณะ3เส้นทางใจกลางกรุงโดยหวังให้กิจกรรม Workshop เดินไปคุยไปจะช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทำงานในออฟฟิศโดยคู่มือนี้แต่ละองค์กรสามารถดาวน์โหลดนำไปใช้เพื่อปรับปรุงการประชุมของตนเองได้หลังจากที่มีผลวิจัยว่าการเดินพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลแทนการนั่งในห้องทำงานนานๆจะช่วยกระตุ้นการ ความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียใหม่ๆช่วยผ่อนคลายความเครียดและส่งเสริมสุขภาพร่างกายไปในตัวจากการได้ขยับและบริหารร่างกายเดินไปคุยไปนะครับตลอดจนลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งหลังจากการประชุมเป็นเวลานานด้วยครับโดยสามารถโหลดไฟล์คู่มือและเครื่องมือ Workshop เดินไปคุยไปและ Healthy Meeting ใช้ฟรีตามที่ปรากฏอยู่ในจอภาพด้านล่างนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับมวยหญิงของไทยเรานะครับจุฑามาศรักสัตว์สามารถชนะคู่แข่งไปได้อย่างสวยหรู 5-0 เสียงครับก็ผ่านเข้ารอบไปได้ตามที่คาดเอาไว้นะครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะในวันนี้ครับวันเสาร์และวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้นะครับเราเจอกันทางหน้าจอช่อง 3 ในเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับเจาะเอเชียนเกมส์กับบิ๊กจ๊ะแล้วก็ชมได้ทาง YouTube และ Facebook ทางเพจของ 3plus อยู่ได้เช่นกันครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยครับสวัสดีครับ